สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพบกับน้องแมว แมวตัวนี้อายุประมาณ 1 เดือนหรือว่า 4 สัปดาห์นั่นเอง ซึ่งแมวนี้ก็จะเริ่มลืมตาตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
ประมาณ 10-14 วันค่ะ ก็จะลืมตาแล้วหลังเกิด
แล้วก็พอตัวนี้ลืมตาขึ้นมา ก็เพื่อนๆอีก 2 ตัวคอกนี้มี 3 ตัว ก่อนหน้านั้นเราเคยถ่ายคลิปที่มาตรวจสุขภาพตอนที่แม่คลอดได้ประมาณ 2-3 วันแล้วครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้กลับมาครั้งนี้พี่น้องไม่เป็น ตัวนี้เป็นตรงที่มีน้ำตาไหลแล้วก็มีขี้ตาเยอะ โดยน้องก็มีอาการแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มลืมตาเจ้าของก็เลยพามา ซึ่งอาการแบบนี้ จะดูแลอย่างไรคะ
ก็ หลักๆก็คือตามการตรวจนะคะ ถ้าเกิดตรวจเจอการติดเชื้อเราก็จะให้หยอดตาด้วยยาฆ่าเชื้อ แต่หากไม่ติดเชื้อค่ะ เกิดจากการระคายเคือง ไม่ว่าจะจากฝุ่นละอองหรือว่าตัวขนตาเองที่ทิ่มลงไปในลูกตาค่ะ ก็จะให้เป็นกลุ่มน้ำตาเทียมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็หล่อลื่นดวงตานะคะ ลดการระคายเคือง
ตัวนี้ก็เป็นอาการที่ผิดปกติที่มากับลูกแมวซึ่งเพิ่งลืมตาก็คือมีขี้ตาเยอะน้ำตาไหล แล้วก็มีตาหลีๆตัวนี้ ถ้าในอนาคตนี่สามารถหายไปเองไหมคะหรือว่าต้องทำการแก้ไข
ก็ต้องรอให้โตก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาตรวจอีกทีนึงว่ามันหายเองไหมนะคะ ถ้าจะให้บอกตอนนี้ก็คงบอกยากค่ะ อาจจะด้วยหลายๆอย่าง หรือว่าตัวเด็กๆแมวเล็กเล่นกัน หรือมือไปตบมีแผล หรือมีการอักเสบค่ะ มันก็อาจจะทำให้มีโอกาสตาเจ็บได้ง่ายนะคะ ก็เดี๋ยวลองให้การหยอดตาไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็พอโตขึ้นตอนช่วงทำวัคซีนเข็มแรกก็มาตรวจซ้ำอีกทีค่ะว่าขนตาที่มันงอกทิ่มลูกตานี้มันหายไปเองไหมนะคะ
ซึ่งลูกแมวอายุเท่านี้ก็สิ่งที่ต้องดูแลก็เรื่องของการกินและก็การขับถ่าย ถ้าหากว่าระบบการกินนมหรือว่าอาการขับถ่ายปกติไม่มีท้องเสียไม่มีพวกเป็นหวัด ก็สามารถที่จะดูแลได้ ซึ่งแมวก็เริ่มจะมีพัฒนาการ ซึ่ง แมวอายุประมาณ 1 เดือนก็ยังคงกินนมแม่อยู่ ซึ่งตัวนี้ บางที ลูกแมวอาจจะแบบนมในข้อนมแม่อาจจะน้อย ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะให้กินนมแพะไปได้
เสริมได้ใช่ค่ะ
แล้วก็อายุประมาณเท่านี้ก็เริ่มเป็นอาหารเปียก เป็นอาหารมุดๆที่เป็นเจลได้
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ระบบ การย่อยอาหารก็เริ่มจะพัฒนาหรือว่าฝึกการ กินอาหารเพื่อที่จะรองรับการหย่านม
อืม
ปกติการหย่านมใน แม่แมวที่อาจไม่ให้ลูกกินนมนี่จะเริ่มอยู่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ปกติก็ประมาณ1เดือนครึ่งถึง2เดือนค่ะก็หย่านมแต่ว่าลำไส้ลูกแมวสามารถเริ่มกินอาหารทั่วๆไปได้ตอนอายุ1เดือนเต็มนะคะก็สามารถเริ่มฝึกหรือว่าวางอาหารสูตรลูกแมวทั้งเป็นอาหารเปียกอาหารเม็ดเสริมได้ในกรณีที่แม่มีลูกหลายตัวนมอาจจะหมดหรือนมอาจจะไม่พอในการเลี้ยงลูกนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นแมวเพศ ผู้หญิง ซึ่ง1เดือนก็สามารถที่จะเช็คเพศได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้สิ่งที่เราต้องดูแลก็คือระวังเรื่องของการติดเชื้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ ก็ให้อยู่ในที่ที่ของเขาที่ที่ปลอดภัย แล้วก็อยู่กับแม่ปราศจากการรบกวนจากแมวตัวใหญ่ หรือว่าศัตรูที่อาจจะมาทำร้ายลูกแมวได้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปด้วยคลิปของ ลูกแมวตาเจ็บนะคะ สวัสดีค่ะ